สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ สิพาพี่พาน้องครับ มาผัดเผ็ดกบครับผม กินในมื้อหยุดนะครับ แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง แล้วจะมาบอกเทคนิคการเก็บพริกสดนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นครับ ได้นานถึงเดือนกว่าถึง 2 เดือนเลยนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นเรามาทำความสะอาดนะครับ ผักที่เราจะผัดนะครับ แล้วก็พริกนะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเด้อพี่น้อง หรือว่าให้มันแห้งก่อนครับ เอากระดาษทิชชู่ซับก็ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรารอพริกแห้ง เราเตรียมเครื่องผัดเผ็ดกบเลยครับ กบจะเป็นกบสดนะพี่น้อง ผมจะผัดแบบสดๆ นะครับพี่น้อง หรือว่าผู้ใดอยากทอดก่อน ทอดกรอบก่อนก็เอาไปทอดได้ครับ แต่สูตรนี้ผมผัดแบบสดๆ เลยครับ มาดูเครื่องพริกแกงครับ ก็มีพริกแกงนะครับ แล้วก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ กระเทียมนะครับ เดี๋ยวเครื่องแกงครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตำก่อนนะครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งครับส่วนผสมครับในการผัดเผ็ดนะครับ ก็สิมีนะครับ พริกหยวกนะครับ พริกแดงซอย ใบมะกรูด ใบกะเพรานะครับ มะเขือพวงนะครับ แล้วก็กระชายซอย แล้วก็เม็ดพริกไทยอ่อนนะพี่น้อง มีแค่นี้นะครับ ต่อไปก็สิพาพี่พาน้องครับ ไปผัดเผ็ดกบกันเลยครับ ขั้นตอนการผัดเป็นจั่งใดนะครับผม ก่อนอื่นเรามานี่ครับ ค้างกระทะลงไปนะครับ เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยนะพี่น้อง อันนี้ผมตำละเอียดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พริกแกงนะครับ หน้าตาแดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง พอน้ำมันมันร้อน เราก็เทลงแบบนี้เลยครับ แล้วก็ผัดไปจนมันหอมเลยครับพี่น้อง หอมๆ เลย ผัดไปเรื่อยๆ เลยนะครับ พอผัดได้ที่ครับ เราก็กบลงเลยนะครับผม แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ จนกบมันแห้งนะครับ น้ำแห้ง รู้สึกว่าผัดแล้วมันแห้งนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ เลยครับพี่น้อง หอมบักคักเลยครับพี่น้อง เมนูนี้ครับ จากนั้นครับ พอผัดแห้งแล้ว เราเติมน้ำลงไปครับ พอประมาณครับ ผู้ใดมักหลายก็เติมหลายนะครับ แต่ผมสิเฮ็ดแบบเอาะเจาะแบบแซ่บๆ นี่พี่น้องนะ จากนั้นพี่น้อง เราก็คนกบนะครับ แล้วก็พริกแกงน้ำ คนให้มันเข้ากันนะครับ ละลายให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะตุ๋นไว้ประมาณ 5 นาทีนะพี่น้องนะครับ รอหม้อเดือดก็ตั้งเวลาไว้เลยครับ 5 นาทีครับผม เพื่อให้เรามั่นใจว่ากบเฮาสุกนะพี่น้องนะ นะครับ ปิดฝาไว้ครับ บัดนี้ครับ ไปเลยครับ 5 นาทีผ่านไป เปิดเบิ่ง โอ้ย หอมห่วยๆ แล้วครับพี่น้อง มา ต่อจากนี้เฮาปรุงรสนะครับ ปรุงรสกันมีซอสหอยนะพี่น้อง ใส่ไปเลยนะครับ ซอสฝาเขียว พ่อใหญ่ชูลงไปเลยครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ตัดจักหน่อยครับผม แล้วก็รสดีครับพี่น้อง ละลายไว้เลยนะครับ มันอาจจะแข็งจักหน่อย <laughs> ใส่ลงครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับผม แล้วโคเลโคเลคนให้เข้ากันครับ หอมแล้วพี่น้อง หอมห่วยๆขึ้นมาแล้วครับ โอ้ย ท้องฮ้องจอกๆแล้วครับพี่น้อง บอกไว้ก่อนเด้อ เมนูนี้เด็ดมากๆนะครับ แซ่บ เบิ่งสีสันหน้าตาโลด จากนั้นเรามาซิมเบิ่งรสครับที่เราปรุงว่าถูกปากเฮาบ่นะครับ แล้วแต่พี่น้องมักรสชาติแบบใดเด้อครับ ไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่มีสูตรตายตัว สูตรใครสูตรมันหมดแล้ว แล้วก็รสชาติได้ที่แล้วเราตามด้วยมะเขือพวงนะครับ หรือบักแข้งบ้านเฮาเนี่ยนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยกระชายครับที่เฮาซอยไว้ครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง จากนั้นครับตามด้วยเม็ดพริกไทยอ่อนนะครับ ผมจะสับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นท่อนเป็นท่อนจั่งซี้แหละครับพี่น้องนะ แล้วก็พริกหยวกนะครับ เอาลงไปเลยพี่น้อง กับพริกแดงซอยนะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ แล้วโคเลโคเล คนให้เข้ากัน กะถิ่มไว้คือกันครับ รอจนผักสุก แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ หอมบาดนี้ โอ้ย เริ่มเป็นผัดแล้วครับ เริ่มเป็นผัดกบแล้ว ผัดเผ็ดกบแล้ว <laughs> หน้าตาน่ากินบ่พี่น้องนะครับ พอผักสุกเรียบร้อยพี่น้อง บาดนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใบกะเพราเอาลงไปเลยครับ นี่ครับ หอมท่วมตึกคือเก่าแล้วพี่น้อง โอ้ย พอได้กินนี่จามเลยเนาะ <laughs> สุดยอดครับ เมนูวันหยุดของเรานะพี่น้อง ผัดเผ็ดกบพุ้นแหล้ว อย่าลืมนะพี่น้อง คอยดูครับว่าเทคนิคการเก็บพริกให้ได้นานเก็บจั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกขั้นตอนนะครับผม ถือว่าเป็นอันเสร็จครับสำหรับผัดเผ็ดกบของเรานะครับ ในวันนี้นะครับ เมนูวันหยุดนะพี่น้อง แซ่บๆ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนี่ย สุดยอด โอ้ย เหงื่อฟดเลยล่ะนะพี่น้อง เบิ่งหน้าตาโลดเป็นใด น่ากินบ่ ต่อไปนี้ครับ ผมจะบอกเทคนิคการเก็บพริก เก็บไว้ เก็บจั่งใดให้มันได้นานนะครับ เป็นเดือน 2 เดือนนะพี่น้อง อันนี้พริกเฮาแห้งเรียบร้อยแล้วเด้อครับ เฮาก็เอาขวดนี่ครับ ขวดน้ำเปล่าเนี่ยครับ มาตัดนะครับ ข้างล่างให้เป็นส่วนเว้าเขานะครับ ข้างบนนี่ให้ปลายมันตรงแบบนี้นะครับ พี่น้อง เวลาสุบมันจะสุบเข้ากันง่ายนะครับ อย่าให้อากาศเข้านะพี่น้องนะ พอเฮาปาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็นำพริกครับผม ที่เฮาให้มันสะเด็ดน้ำหรือมันแห้งแล้วนะครับ น้ำแห้งนะพี่น้อง บ่แม่นพริกแห้งเด้ เอาลงไปในนี่เลย ในขวดเลยพี่น้อง เอาลงแบบนี้เลยครับ พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ว่ามันได้ผลหรือว่าบ่ได้ผลครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วพี่น้อง เสียงอาจจะซ่าๆจักหน่อย ซ่าๆจักหน่อยนะครับ เสียงฝนนะครับผมพี่น้องนะ พอเฮาใส่เสร็จแล้วก็ปิดแบบนี้แหละครับ ปิดให้มันสนิทนะพี่น้อง อย่าให้อากาศมันเข้านะครับ ปิดไว้แบบนี้เลย นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม ใส่ตู้เก็บไว้แล้วครับพี่น้องนะ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆครับ ผมจะเฮ็ดแบบนี้เก็บไว้เลยครับพี่น้อง ใช้ได้นานครับ ไม่เน่านะครับ ไม่เสียง่ายนะพี่น้อง เทคนิคง่ายๆเอามาแบ่งปันพี่น้องครับ เผื่อพี่น้องอยากลองเฮ็ดนะครับ มาครับ เสิร์ฟแล้วครับผม สำหรับผัดเผ็ดกบของเรานะฮะ เสิร์ฟใส่จานแซ่บๆ กินกับข้าวเหนียว หรือว่าข้าวสวยก็ได้ครับ หรือกับแกล้มก็ดีครับ แต่มื้อนี้ผมมากินกับข้าวสวยนะครับ แซ่บๆ เลยพี่น้อง มากินนำกันครับ สำหรับผัดเผ็ดกบนะครับ วิธีขั้นตอนเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆ แหละพี่น้อง ผู้ใดอยากก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ คันมัก เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็มาบอกสาระดีๆ ครับ สำหรับการเก็บพริกนะครับ และวิธีการผัดกบนะครับ เฮ็ดจั่งใดมันสิแซ่บ หน้าตาเป็นตาแซ่บนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ